พูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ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 
เลือกคือต้องเลือกเลยจริงๆเราก็ไม่อยากเลือกเลือกเลยความยากประเด็นคือว่า บางท่าน
ทั้งหมดนะคะที่ได้รับการปรับลุคเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ
ครับ
completely เลย
จริงป่ะ
เออ
ลองมาดู
แน่นอนลุคก็หกสิบหน้านะคะ
ครับ ต้องใช้แอปอีกต่อไปแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมไม่ให้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนนะครับอีกสามท่านนะครับเราก็จะมี gift set และ gift voucher จากบริษัทบริษัทคอสเมติกอินเตอร์จำกัด สามแสน บาทด้วยนะครับและอย่างที่เราย้ำกันไปนะครับทางทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับได้ยินเสียงของเราอยู่รวมถึงคุณผู้ชมเจ็ดคนแล้ว และก็ยาวไปตอนจบเลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน
ค่ะติดตามได้ในรายการ Nine Entertain Weekend นะคะ
ครับผม
แล้วรายการ Nine Entertain ของเราไม่ต้องตกกันเลย
คุณตื่นเต้นทำไมเนี่ย
ตื่นเต้นแทน
เหรอ
ไม่เราก็อยากจะเห็นไงเพราะว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราอ่านข่าวแล้วก็ต้องเห็นหน้าเขาเห็นพัฒนาการ
อ๋อ อ่าฮะ
การปรับลุคของเขาในแต่ละสัปดาห์ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอะไรยังไงบ้าง
พูดอีกก็ถูกอีกนะเพราะว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าทุกท่านได้ฟังเรื่องราวของเขาไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้สึก
เก้าสิบ วันนะคะซึ่งสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการปรับลุคทุกอย่างได้นะคะในรายการ
ครับ
Nine Entertain Weekend ค่ะทุก วันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะแล้วค่ะที่สำคัญใครที่ร่วมแชร์คลิปการปรับลุคนะคะมีลุ้นไปเที่ยวเกาหลีด้วยนะคะ
เย้ โอ้โหพูดได้ วันนี้ผมก็ต้องเลยนะครับขอลาไปตรงนี้ไปช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ขอฟังหน่อย
ได้ยิ้มอย่างชาญฉลาด รอยยิ้ม ที่มอบกำลังใจให้แก่นักรบลูกหลานชาวไทยให้ได้ปกป้องแผ่นดินต่อไปอย่างแข็งแรง รอยยิ้ม ที่เคียงข้างพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ รอยยิ้ม ที่ทำให้ประเทศไทยได้ชื่อว่า สยามเมื รอยยิ้มที่เป็นของที่ราชินีของเรา
เราอยากเห็นคนรุ่นใหม่ที่หวงแหนและรักอาหารไทย
ที่กำลังคัดเลือกเข้ามาฝนก็เห็นคนเก่งนะคะ
ร่วมสืบสานอาหารไทยที่ให้เป็นรีเมคกับภาพยนตร์ที่น่ากินที่สุดแห่งปีพริกแกงเพียงนำใบเสร็จสินค้าหรือ คิว อาร์ Code ซื้อ สองร้อย บาทขึ้นไปแลกรับบัตรชมภาพยนตร์พริกแกงปีใหม่ไปที่โรงภาพยนตร์เครือเอส
อุ้ย มีอีกไหม
เอฟทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
โอเคครับ อันนี้แสงดี
สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธและที่เหลืออีกสี่วัน Stay up ไม่โสดแล้วโว้ย เป็นไรฝันดีนะ
ใหม่ Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า
แต่งตัวแบบเหมาะกับงานมาก
Players play to win, passion glory. Are you a watcher or a player? Are you a watcher or a player? Are you a watcher or player? Watch play.
ใกล้ๆ อ่า ขอบคุณครับ โอเคได้เลยครับเล่นกับแผ่นไอ้เครื่องเล่นดีวีดีอ่าโอเค
โอเคก็เลยโอเคงั้นเข้าใจ
นี่ดูการ์ตูนใน YouTube พอ โอเคเริ่มรับในนี้แหละ
พี่แดงพี่แดง
อะไรนะ
ถุงเล็กไปพี่แดง
ขอบคุณครับ อ๋อสวัสดีครับขอบคุณครับเออ
เออ คืออะไรนะ
มีรหัสมอสเลย ขอบคุณครับ
โอเค
หมดแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากนะ โอเคได้ บ๊ายบายสวัสดีครับ ครับบ๊ายบายครับ ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบายสีผมสวย
โอเค รักษาสุขภาพดีๆลูก
ได้ครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ป้าไหนละคร
ละคร
เลยครับ ก่อนมาจับมือจับมือให้ครบ
จำจะบอกปะจับมือครบเออ ตัวเล็ก จับมือให้ครบ
ห้องน้ำมา อ๋อ
เนี่ย
จะพูดในบินนะ
เหมียวไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
ใครยังไม่ได้จับมือไหม
ไปปะ
บ๊ายบายครับ โอเค บ๊ายบายเบลสวัสดี
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
พักเยอะๆนะครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
นัดพักเยอะๆนะ
ป้าต้อยหนีไปดูละครเวที
ดูได้
ดูได้ พี่โตนะ ดูต่อนะ
นอนเยอะๆลูก